ปล้นชัยกันชัดๆ ก้องฟ้าได้สามนับแต่แพ้คะแนน วาซีม กำปั้นเจ้าถิ่นศึก WBA กลายเป็นประเด็นดราม่าในวงการกำปั้นโลกทันทีเมื่อก้องฟ้า ซี พี เอฟ นักมวยชาวไทยสามารถต่อยคู่ชกเจ้าถิ่นลงไปกองได้ถึงสามนับแต่สุดท้ายกลับแพ้คะแนนไปแบบเอกฉันท์โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในศึกชิงแชมป์เข็มขัดทวีปเอเชียของสมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ Gold รุ่นแบนตัมเวทที่เมืองลาฮอร์ประเทศปากีสถานเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาดูคลิปกันชัดๆ ก้องฟ้าได้สามนับก่อนพ่ายแต้มแบบขาดลอยชวดแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ ซึ่งมูฮัมหมัดวาซีมเจ้าของเข็มขัดแชมป์วัย สามสิบแปด ปีมาพลาดโดนหมัดจังๆของผู้ท้าชิงชาวไทยหล่นลงไปให้กรรมการนับ แปดถึงสอง ครั้งในยกแรกก่อนที่ในยกที่ ห้า ก้องฟ้า ซี พี เอฟ จะมาทิ้งหมัดซ้ายเข้าเต็มคางส่งหล่นไปกองอีกครั้ง อย่างไรก็ตามหลังเกมการชกครบ สิบสอง ยกกลายเป็นมูฮัมหมัดวาซีมนักชกเจ้าบ้านที่เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์ สามถึงศูนย์ เสียง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง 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 และ หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ท่ามกลางความดีใจของแฟนมวยเจ้าถิ่น